อัปเดตข่าวสาร 7 พฤศจิกายน 2565
ข่าวดีนายกสั่งแล้ว เร่งเยียวยาทั่วประเทศ ชงแจก 5,000 ถึง 7,000 บาท รับเงินสดทุกคน ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ นายกรัฐมนตรีสั่งเร่งเยียวยาน้ำท่วมอะไรทำได้ให้ทำก่อน ด้านรมช.คลังกล่าว เยียวยาต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ แต่ตอนนี้น้ำท่วมอยากให้ช่วยค่าครองชีพก่อน เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานจากทำเนียบรัฐบาล ว่าในที่ประชุมครม.นายกรัฐมนตรีได้เล่าถึงการลงพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ที่ผ่านมาพร้อมกับสอบถามว่าเงินเยียวยาจะจ่ายได้เมื่อไหร่ โดยปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแจ้งว่าการเยียวยาต้องให้กระทรวงมหาดไทยเสนอเรื่องเข้ามาเพื่อเบิกจ่ายส่วนเรื่องเกษตรกรจะช่วยเหลือผ่านธนาคารออมสินและธนาคารธกส.ด้านนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเสนอว่าการเยียวยาถึงอย่างไรก็ไม่เพียงพอต่อความเสียหาย อยากให้ทหารตำรวจนักเรียนอาชีวะเข้าไปช่วยซ่อมแซมบ้านเรือน นอกจากนี้อยากให้มีมาตรการอื่นๆพิจารณาตามความหนักเบาของแต่ละพื้นที่ เช่นการแจกข้าว เพราะพื้นที่อีสานทำนาปีละครั้ง และจะเก็บเกี่ยวช่วงปลายปี แต่เกิดน้ำท่วมเสียก่อนจึงไม่มีข้าวกินและขาย ขณะที่นายสันติ รมช.คลังกล่าวว่า เรื่องการเยียวยาก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ แต่ขณะนี้น้ำท่วมชาวบ้านไม่รู้จะทำอย่างไร อยากให้ช่วยค่าครองชีพก่อน โดยมีรัฐมนตรีหลายท่านเห็นด้วย ด้านนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รมว.อุตสาหกรรมได้เสนอว่าหลักเกณฑ์เยียวยา 5,000 บาท เป็นหลักเกณฑ์เยียวยาเมื่อ 10 ปีก่อน ตอนนี้ถ้าจะเพิ่มเป็น 6,000 ถึง 7,000 บาท ได้หรือไม่ นายกกล่าวสรุปว่าอะไรจ่ายได้ให้จ่ายไปก่อน อย่างเงินเยียวยา 5,000 บาท โดยมีการเตรียมงบกลางเอาไว้ 2,000 ล้านบาทแล้ว ถ้าจะเพิ่มเติมอะไรค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าเงินเยียวยาจะจ่ายเพิ่มให้คนละเท่าไหร่ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ